กระแสวิพากษ์ร้อนแรงยังคงปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อ กนก ผู้ดำเนินรายการชื่อดังออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างเผ็ดร้อนว่า ฝั่งกัมพูชานั้นทำพฤติกรรมลักษณะเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือการใส่ร้ายป้ายสีและสร้างข้อกล่าวหาเพื่อโจมตีประเทศไทย โดยเฉพาะการกล่าวหาว่าทหารไทยทำร้ายหรือรังแกแรงงานกัมพูชา กนกย้ำว่าพฤติกรรมแบบนี้กลายเป็นนิสัยของรัฐบาลกัมพูชาไปแล้วที่เลือกใช้วิธีการสร้างข่าวลวงเพื่อโยนความผิดให้ไทยทุกครั้งที่มีปัญหาภายในประเทศตนเอง ประเด็นเริ่มร้อนขึ้นเมื่อสื่อบางสำนักของกัมพูชาเสนอข่าวว่าแรงงานของตนถูกทหารไทยทำร้ายระหว่างการตรวจค้นพื้นที่ชายแดน ทำให้เกิดความไม่พอใจในสังคมกัมพูชาและถูกนำไปขยายผลจนกลายเป็นกระแสต่อต้านไทยแต่กองทัพไทยได้ชี้แจงอย่างชัดเจนตั้งแต่แรกว่าไม่มีเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้น พร้อมทั้งระบุว่าทหารทุกนายปฏิบัติตามขั้นตอนและมาตรฐานสากลในการตรวจตราแรงงานข้ามแดน ไม่ได้มีการทำร้ายหรือใช้อำนาจเกินเหตุแต่อย่างใด กนกกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นรูปแบบการเมืองแบบเดิมที่กัมพูชามักใช้ คือการสร้างประเด็นให้คนในประเทศโกรธไทยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังถดถอยและการเมืองที่ยังคุกรุ่น ข้อกล่าวหาเหล่านี้จึงถูกผลิตซ้ำแทบทุกปี เมื่อมีปัญหาแรงงานผิดกฎหมายรั่วไหล หรือเมื่อเจ้าหน้าที่ไทยเข้มงวดการตรวจสอบตามชายแดน ก็จะมีการนำเสนอข่าวว่าไทยใช้ความรุนแรงเสมอ ทั้งที่ข้อเท็จจริงมักสวนทางกับสิ่งที่ถูกกล่าวหา นอกจากนี้เขายังตั้งคำถามถึงเจตนาที่แท้จริงของรัฐบาลกัมพูชาว่าต้องการสร้างภาพให้ไทยเป็นผู้รังแก เพื่อใช้ประโยชน์ทางการเมืองหรือไม่ เพราะทุกครั้งที่มีการปล่อยข่าวเช่นนี้ ฝั่งไทยจะต้องเสียเวลาออกมาชี้แจง แก้ข้อเข้าใจผิดและเผชิญกับกระแสโจมตีจากสื่อกัมพูชาที่มักไม่เปิดให้ข้อมูลของไทยถูกนำเสนออย่างเต็มที่การใช้ข้อมูลด้านเดียวเช่นนี้ทำให้เกิดความขัดแย้งในมุมมองของประชาชนสองประเทศ และยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาตึงเครียดยิ่งขึ้น กนกยังย้ำว่าทหารไทยจำนวนมากทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาความสงบตามแนวชายแดน ทั้งยังช่วยเหลือแรงงานกัมพูชาที่หลงทาง ตกทุกข์หรือถูกนายจ้างเอารัดเอาเปรียบอยู่บ่อยครั้งแต่เรื่องดีๆเหล่านี้ไม่เคยถูกพูดถึงในสื่อกัมพูชา มีแต่การหยิบเหตุการณ์เล็กๆมาบิดเบือนจนกลายเป็นภาพใหญ่เพื่อทำให้ไทยตกเป็นผู้ร้ายในสายตาคนของตนเอง การกล่าวหาแบบไร้หลักฐานจึงเป็นสิ่งที่กนกมองว่าไม่แฟร์และเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำซาก เขายังเรียกร้องให้ประชาชนไทยไม่ตกหลุมกับกระแสโซเชียลที่มักปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับทหารไทยโดยไม่มีหลักฐาน พร้อมเตือนให้แยกแยะระหว่างความจริงกับข่าวที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางการเมือง เพราะในโลกออนไลน์ทุกวันนี้ข้อมูลสามารถถูกผลิตขึ้นอย่างรวดเร็วและแพร่กระจายออกไปในไม่กี่นาที การใช้เหตุผลและตรวจสอบข้อมูลจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ท้ายที่สุดกนกกล่าวว่าไทยและกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ การสร้างความเกลียดชังระหว่างประชาชนจากข่าวปลอมและข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงกว่าเดิม เขาเชื่อว่าคนกัมพูชาส่วนใหญ่มีน้ำใจและเคารพไทย แต่ถูกชี้นำด้วยข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หากทั้งสองประเทศต้องการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง รัฐบาลกัมพูชาควรหยุดการบิดเบือนข้อมูล และไทยก็ต้องยืนหยัดในความจริงด้วยความมั่นใจ